จะเป็นยังไงเมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบโลกอีกใบที่มีทุกอย่างเหมือนกันกับโลกของเราไม่เว้นแต่ตัวของเราเองหรือมนุษย์ทุกคนบนโลกก็เช่นกัน สวัสดีครับ และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Another Earth 2011 เปิดเรื่องมาเราจะได้เจอกับนางเอก เธอมีชื่อว่าโรดา เธออายุได้ 17 ปี วันนี้เธอมาฉลองอยู่กับเพื่อนๆของเธอ โรดาเป็นนักศึกษาเอกดาราศาสตร์ที่มหาลัย MIT ในวันนี้เธอก็มาปาร์ตี้จนเมาได้ที่ ก่อนที่จะขับรถกลับบ้านไป ข่าวในวิทยุก็ได้บอกว่า มีการค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่อยู่ใกล้โลกมาก และก็มีสภาพเหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตด้วย ตอนนี้เราสามารถมองเห็นมันบนท้องฟ้าได้ในตอนกลางคืน ให้มองออกไปทางตะวันออกทางดาวเหนือแล้วจะเห็นมัน โรดาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าที่จะแหงนหน้าขึ้นไปมองดู มันเป็นดาวเคราะห์ที่มีสีน้ำเงินดวงเล็กๆ แล้วภาพก็ตัดมาที่ครอบครัวหนึ่ง พวกเขามีกันทั้งหมดอยู่ 4 คน พ่อแม่ลูกชายคนเล็กและน้องที่กำลังอยู่ในท้องของแม่ ในระหว่างที่จอดรถติดไฟแดงอยู่นั้นจู่ๆก็มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนอย่างจังๆ และก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ซึ่งนั่นก็คือโรดานางเอกของเรานั่นเองครับ เธอได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อย เมื่อเธอเริ่มกลับมามีสติ โรดาจึงเดินออกไปที่ข้างนอก และเราจะได้เจอกับรถคู่กรณี คนเป็นแม่ก็เสียชีวิตคาที่ ส่วนคนเป็นพ่อก็ยังไม่ได้สติ และเมื่อโรดาเดินไปดูที่หน้ารถก็พบว่าลูกชายของพวกเขานั้นก็เสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน ซึ่งนั่นก็ทำเอาเธอเนี่ยถึงกับช็อกไปเลยทีเดียวครับ จนเวลาก็ผ่านไปถึง 4 ปี โรดาถูกจำคุกในคดีเมาแล้วขับ จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต และเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมาทว่าระหว่างที่กำลังเซ็นเอกสารอะไรต่างๆอยู่นั้น ข่าวในทีวีก็รายงานข่าวเกี่ยวกับดาวเคราะห์ที่เป็นคู่แฝดของโลก และบอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวดูเหมือนว่าจะมีผลสะท้อนกับโลกของเรา ตั้งแต่โครงสร้างของแผ่นดินจนถึงมหาสมุทรแม้กระทั่งเมืองของพวกเขาและของเรา และยังมีเรื่องของการสื่อสารอีก แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรที่แน่ชัดเกี่ยวกับดาวดวงนั้นว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงอาจจะเป็นการสะท้อนของจักรวาลก็ได้ จากนั้นโรดาก็เดินออกมาข้างนอก ครอบครัวของเธอก็ได้ขับรถมารับ ไอคนที่เป็นน้องชายก็ได้ถามโรดาว่า เธอมีเพื่อนอยู่ข้างในนั้นบ้างไหมทว่าโรดาก็ไม่ได้ตอบอะไร น้องชายมันก็พูดต่อไปว่า ได้ยินเรื่องคนที่จัดการแข่งขันชิงรางวัลไปยังอีกโลกหนึ่งหรือเปล่างี่เง่าสุดๆเลย พวกนั้นจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำแล้วก็ตาย พอกลับมาถึงที่บ้านหนังจะเผยให้เห็นว่าหลังจากที่ผ่านไป 4 ปี ดาวเคราะห์ดวงนั้นมันก็ขยับเข้ามาใกล้โลกมากๆ ถ้าหากเทียบกับระยะของดวงจันทร์แล้ว ทางด้านของโรดาเธอก็ได้เข้าไปที่เว็บ United Space Venture ที่เปิดให้จองที่นั่งสำหรับยานอวกาศบินไปโลกที่ 2 นั่นเองครับ ซึ่งในเว็บมันก็ยังมีการประกวดเขียนเรื่องความ โดยจะให้เขียนทั้งหมด 500 คำ อธิบายเหตุผลว่าทำไมคุณถึงควรได้รับรางวัลนี้ โดยที่ผู้ชนะจะได้บินไปโลกที่ 2 แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โรดาก็นั่งคิดอะไรอยู่สักพัก แต่เธอก็ยังไม่ได้สนใจมัน และเธอก็ย้ายขึ้นไปนอนที่ห้องใต้หลังคา จนในวันต่อมาโรดาก็ได้ไปสมัครงาน เธออยากได้งานที่ใช้กำลังได้เต็มที่ และอยู่กลางแจ้ง ซึ่งพนักงานก็บอกว่าโรดาเป็นคนที่มีความรู้นะ บางทีเธออาจจะเหมาะสมกับงานที่ดีกว่านี้ ทางด้านของโรดาก็บอกว่า เธอไม่อยากอยู่ที่ที่มีคนเยอะหรือว่าต้องพูดคุยกันบ่อยๆท้ายสุดเธอก็ได้ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงที่โรงเรียนแห่งหนึ่งโดยมีตาแก่คนหนึ่งที่ตาบอดก็ทำงานอยู่ฝ่ายเดียวกันกับเธอและทางวิทยุก็ได้ประกาศว่าวันนี้เป็นวันครบรอบของการค้นพบโลกที่2เมื่อปีก่อนอีกด้วยพอตกเย็นมาโรดาก็เดินกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งแต่เธอก็ยืนมือลอยเหมือนคนกำลังจิตหลุดในตอนนั้นเองมันก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านเข้ามาจอดที่ตรงนั้นมีชายคนหนึ่งลงมาจากรถพร้อมกับถือของเล่นหุ่นยนต์ลงไปวางไว้ที่เสาไฟฟ้าซึ่งเมื่อโรดาแอบสังเกตดูแล้วก็ทำให้รู้เลยว่าชายคนนั้นก็คือคนที่รอดตายอยู่บนรถในวันที่เกิดเหตุนั่นเองครับเมื่อโรดากลับมาถึงบ้านเธอจึงเริ่ม search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตทันทีชายคนนั้นมีชื่อว่าจอห์นเบอร์โลเป็นอาจารย์ในมหาลัยหลักสูตรทางด้านเกี่ยวกับดนตรีและเพิ่งฟื้นจากอาการโคม่าโรดาก็จดเอาที่อยู่ของเขาไปและก็ออกเดินทางไปยังจุดหมายในทันทีครับและเมื่อมาถึงโรดาก็เข้าไปแอบมองอยู่ที่กระจกของบ้านเราจะได้พบกับจอห์นที่กำลังนั่งซดน้ำหมักอยู่ที่โซฟาสภาพของเขาในตอนนี้เหมือนจะไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรต่อไปอีกแล้วหมดหนทางลูกกับเมียก็ได้ตายจากไปจนหมดไม่เหลือความสุขในชีวิตอีกต่อไปโรดาได้เห็นแบบนั้นก็รู้สึกผิดเข้าไปอีกในวันนั้นเธอก็เดินกลับออกมาพร้อมกับถอดเสื้อผ้าออกก่อนจะนอนราบไปกับพื้นแล้วก็ดูโลกใบที่2กำลังส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้าเธอหวังจะย้ายเซิร์ฟจากโลกนี้ไปซะอย่างนั้นแต่ว่าก็มีคนมาเจอเธอซะก่อนตื่นขึ้นมาอีกทีก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลซะแล้วและเมื่อเธอกลับมาพักฟื้นที่บ้านโรดาจึงเริ่มเขียนบทความเพื่อส่งเข้าประกวดในทันทีหลายวันผ่านไปโรดาก็ตัดสินใจมาที่บ้านของจอห์นอีกครั้งหนึ่งโดยในครั้งนี้เธอก็ได้ขอเรียกให้จอห์นออกมาเปิดประตูให้เธอพยายามจะสารภาพเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นให้เขาฟังทว่าโรดาก็ยังไม่กล้าที่จะพูดออกไปเธอจึงแกล้งทำมาเป็นบอกว่ามาจากบริษัทรับทำความสะอาดนะโดยจะให้ทดลองทำความสะอาดฟรีให้แค่1วันตอนแรกจอห์นก็ไม่สนใจสุดท้ายเขาก็ตกลงยอมให้โรดาเข้าไปทำความสะอาดให้และเมื่อได้เข้าไปในบ้านจะได้เห็นว่าบ้านนั้นรกเอามากๆเลยครับเหมือนไม่เคยทำความสะอาดอะไรเลยสักอย่างจอห์นมันก็ยังทำท่าสงสัยอยู่ว่าทำไมโรดาถึงมาใกล้จากในเมืองจังล่ะอุปกรณ์ทำความสะอาดก็ไม่เห็นจะมีเลยโรดาก็อ้างว่าในเมืองคู่แข่งมันเยอะนะคะเราก็เลยทดลองให้บริการฟรีก่อนจอห์นก็บอกว่าไหนๆก็มาละทำให้มันเสร็จเลยแล้วกันอุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ในห้องนั่นนะเข้าไปหยิบได้เลยทางด้านโรดาก็ยังลังเลอยู่เช่นกันจะหนีกลับเลยดีเปล่านะไม่น่ามาที่นี่เลยแต่เธอก็อดสงสารสภาพบ้านของจอห์นในตอนนี้ที่มันรับไม่ได้เลยโรดาจึงตัดสินใจทำความสะอาดในทุกซอกทุกมุมให้มันเรียบร้อยซะระหว่างนั้นจอห์นก็นั่งดูทีวีอยู่ในรายการทีวีมันก็บอกว่าโลกใบที่2นั้นมันอยู่ในวงโคจรเดียวกับโลกของเราเลยเวลาก็ผ่านไปสักพักจอห์นก็เดินมาบอกให้โรดาพอได้แล้วกลับบ้านเถอะและก่อนที่เธอจะกลับบ้านไป จอห์นก็เดินมาถามอีกครั้งว่าบริการฟรีมีแค่นี้เองหรอโรดาก็บอกว่ามีแค่นี้เลยค่ะจอห์นก็เลยบอกให้โรดาเนี่ยมาทำความสะอาดต่อได้เลยนะอาทิตย์หน้าหลังจากที่เธอกลับมาถึงบ้านเธอเนี่ยก็ได้ฝึกสารภาพผิดกับกำแพงที่บ้านเพื่อจะเอาไปพูดต่อหน้าของจอห์นอีกครั้งพอวันนั้นมาถึงจริงๆที่บ้านของจอห์นโรดาพยายามจะขอคุยกับจอห์นอีกครั้งแต่จอห์นก็บอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ให้ไปทำความสะอาดก่อนเลยไว้คุยกันที่หลังนะในครั้งนี้โรดาก็ยังคงพลาดอีกเช่นเคยจากนั้นเธอก็เริ่มทำความสะอาดต่อในทันทีครับทว่าระหว่างที่ทำก็ดันไปเจอรูปครอบครัวของจอห์นเข้าอีกทีนี้ก็นั่งซึมร้องไห้กับตัวเองไปอีกรอบก่อนจะเดินไปบอกกับจอห์นว่าเธอทำความสะอาดเสร็จแล้วจอห์นก็บอกว่าเช็ควางอยู่บนโต๊ะนะเอาไปขึ้นเงินได้เลยทว่าโรดานั้นเธอก็ไม่อยากได้เงินนั่นหรอกเพียงแค่ต้องการสารภาพบาปกับจอห์นเท่านั้นเองเธอก็ฉีกเช็คใบนั้นทิ้งไปทันทีครับจากนั้นเธอก็ไปซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดในห้างเธอเริ่มที่จะจริงจังกับการทำความสะอาดให้กับจอห์นอย่างน้อยมันคงจะรู้สึกดีในวันต่อมาโรดาเธอก็เข้ามาทำความสะอาดเหมือนอย่างเคยและก็ไปเจอเข้ากับกล้องส่องดูดาวโรดาจึงนำมันมาประกอบจอห์นก็แอบยืนมองอยู่ที่ด้านหลังแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอจนเธอกลับมาถึงที่บ้านในทีวีมีการถ่ายทอดสดพวกเหล่าด็อกเตอร์กำลังพยายามติดต่อสื่อสารไปยังโลกใบที่2ผ่านทางวิทยุครั้งแรกมันก็ไม่มีการตอบกลับแม้แต่อย่างใดพวกเขาจึงลองเปลี่ยนช่องสัญญาณและไม่นานนักมันก็มีเสียงตอบกลับมาว่าเราได้ยินคุณชัดเจนมันเป็นเสียงของผู้ชายซึ่งก็ทำเอาทุกคนเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยครับด็อกเตอร์ผู้หญิงจึงพยายามพูดต่อไปอีกว่านี่ด็อกเตอร์โจนมีใครได้ยินไหมทว่าเสียงจากปลายสายก็ได้เปลี่ยนเป็นเสียงของผู้หญิงและนั่นก็คือเสียงของด็อกเตอร์โจนที่อยู่บนโลกที่2นั่นเองครับทุกคำพูดที่ได้พูดออกมามันเหมือนกับด็อกเตอร์โจนบนโลกที่1แบบไม่มีผิดแถมด็อกเตอร์โจนโลกที่2ก็ยังบอกพิกัดที่เธออยู่เป๊ะเหมือนกับโลกที่1ด้วยเพื่อคลายความสงสัยพวกเขาทั้งสองจึงถามว่าเดือนปีเกิดและสถานที่ที่เคยไปในตอนเป็นเด็กและปรากฏว่ามันก็ตรงกันแบบเป๊ะๆทำเอาทุกคนเนี่ยถึงกับช็อกสรุปแล้วก็คือโลกใบที่2มันมีทุกอย่างเหมือนกับโลกใบที่1ผู้คนการใช้ชีวิตอดีตปัจจุบันหรืออนาคตจากนั้นโรดาจึงเดินออกไปดูโลกใบที่2ที่อยู่บนฟากฟ้าและหวังว่าตัวของเธอที่อยู่อีกโลกคงจะสบายดีนะหลังจากที่มีข่าวไปแล้วมนุษย์ก็เริ่มสงสัยกันว่าพวกเขาจะสามารถอยู่ร่วมกันกับตัวตนบนโลกใบที่2ได้หรือเปล่านะมันอาจจะมีข้อดีหรือข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปในวันนี้โรดาก็ได้มาทำความสะอาดเหมือนปกติทว่าจอนก็ได้ชวนให้เธอเนี่ยมาส่องกล้องดูโลกใบที่2ด้วยกันจากนั้นก็ชวนให้เธอไปทานอาหารพร้อมกับเล่นเกมชกมวยอีกด้วยและนี่ก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจอนดูมีชีวิตชีวาขึ้นส่วนโรดาเธอก็มีความสุขยิ้มหัวเราะออกมาได้สักทีหลังจากที่ซึมมานานแสนนานทั้งสองก็ใช้เวลาเล่นกันอยู่จนค่ำพอถึงเวลาจะกลับบ้านจอนก็บอกว่าทำไมเขาไม่เห็นรถของโรดาเลยเธอมาทำงานยังไงเนี่ยซึ่งโรดาเธอก็บอกว่าเธอนั่งรถประจำทางมาเอาน่ะจอนก็เลยอาสาที่จะไปส่งเธอให้ถึงบ้านเพราะอากาศข้างนอกมันก็หนาวแล้วด้วยเช่นกันระหว่างที่อยู่บนรถทั้งสองก็ได้พูดคุยกันถามไถ่กันไปมาแถมยังพูดถึงเรื่องโลกใบที่2ที่ข้างบนนั่นก็มีตัวตนของเราอีกคนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่มันจะเป็นยังไงบ้างนะจนก็มาถึงที่บ้านของโรดา จอห์นก็นึกขึ้นได้ว่าเขายังไม่รู้ชื่อของเธอเลยนี่นะโรดาก็บอกว่าเธอยังไม่ได้บอกชื่อของเธอเลยนะซึ่งทางด้านของจอห์นก็คิดว่าเขาคงลืมเพราะช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดีโรดาก็ได้บอกชื่อของเธอไปแบบตรงๆก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันกลับบ้านในเวลาต่อมาโรดาก็มาทำงานที่โรงเรียนเหมือนปกติซึ่งคุณตาที่ทำงานอยู่ด้วยก็ได้พูดสอนอะไรเธอนิดหน่อยฟังฉันนะทำใจให้ว่างแล้วใจของเธอจะสงบเด็กน้อยอย่ากังวลไปเลยจงเรียนรู้ที่จะกลับตัวซึ่งคุณตาอาจจะรู้มาว่าเธอเนี่ยกำลังเครียดและกังวลกับเหตุการณ์ในอดีตอยู่นั่นเองครับซึ่งพอเวลาผ่านไปชีวิตของจอห์นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเขาปรับปรุงบ้านแล้วก็กลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งโรดาก็แอบมองดูอยู่ห่างซึ่งเธอก็น่าจะรู้สึกชื่นใจมากขึ้นที่เห็นว่าจอห์นกำลังมีความสุขกับชีวิตในเย็นวันนั้นโรดาก็ถามกับจอห์นว่าคุณได้ข่าวเรื่องการแข่งขันเขียนบทความเพื่อชิงรางวัลเป็นโลกที่2นั่นหรือเปล่าคะจอห์นก็บอกว่าได้ยินสิฉันส่งเรียงความเข้าประกวดด้วยนะซึ่งนั่นก็ทำให้สีหน้าของจอห์นเนี่ยเปลี่ยนทันทีคุณจะไปจริงเหรอโรดาก็บอกว่าเธอจะไปแต่เราไม่รู้ว่ามีอะไรที่นั่นนะฉันถึงอยากไปไงคะเป็นความคิดที่ห่วยมากจอห์นมันก็หงุดหงิดขึ้นมาทันทีครับเหมือนกับไม่อยากจะให้โรดาไปจากที่นี่เลยและเมื่อเห็นว่าโรดาเธอเอาเสื้อผ้าของภรรยาตัวเองไปซักมันทำให้กลิ่นตัวนั้นหายไปจอห์นก็หงุดหงิดเข้าไปใหญ่คุณซักมาทำไมเนาะหยุดซักได้แล้วหยุดซักทุกอย่างซะอย่ายุ่งกับพวกมันกลับไปได้แล้วโรดาก็ทำตัวไม่ถูกกลับบ้านไปในทันทีด้วยความรู้สึกผิดระหว่างที่กำลังนั่งรถไฟกลับบ้านข่าวในวิทยุก็ได้รายงานว่านี่ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีมนุษย์ตัวเขียวและอวตารสีน้ำเงินมันเป็นกระจกสะท้อนของโลกถ้าเราบุกรุกที่นั่นพวกเขาอาจจะบุกรุกกลับถ้าเราพยายามจับพวกเขามาเป็นทาสพวกเขาอาจจับเราเป็นทาสด้วยเหมือนกันถือเป็นสภาพการทำลายล้างของกันและกันโดยในเช้าวันถัดมาโรดาก็มาทำงานที่โรงเรียนเหมือนอย่างเคยข่าวในวิทยุก็รายงานต่อว่า
ขณะนี้การเตรียมตัวไปสู่โลกที่ 2 ใกล้สมบูรณ์แล้ว ยานเซเว่นไฟได้ผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้น เพื่อเป็นไปตามคำแนะนำเรื่องยานอวกาศของรัฐบาลกลาง ฝ่ายต่อต้านเรียกสถานการณ์นี้ว่าหอคอยบาเบลใหม่
ทว่าตาลุงที่เคยไปทำงานพร้อมกับเธอในตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วเช่นกันครับเพราะตาแกเนี่ยทำสิ่งที่อันตรายต่อชีวิตของตัวเองจนต้องเข้าโรงพยาบาลไอ้เรื่องที่ตาบอดเหมือนกันตาลุงคนนั้นก็ทำตัวเองล้วนๆเลยครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงทำแบบนั้นพอถึงเวลาเลิกงานกลับมาถึงที่บ้านจอห์นก็ได้มาจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านของโรดาจอห์นบอกว่าผมติดต่อไปที่บริษัทที่เธอทำงานแต่พวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อของเธอมาก่อนที่นั่นเปลี่ยนผู้จัดการบ่อยมากเลยนะคะนั่นเป็นสาเหตุที่เช็คของผมทุกวันไม่เคยถูกตัดเงินนั่นหรือโรดาก็อ้างว่าแปลกจริงนะพวกเขาอาจจะทำบัญชีผิดก็ได้แต่เธอก็ได้ค่าจ้างนะจอห์นเนี่ยก็เชื่อเธอแบบสนิทใจแท้จริงแล้ววันนี้เขาตั้งใจมาขอโทษเธอในเรื่องของวันนั้นต่างหากล่ะก่อนจะชวนให้โรดาเนี่ยนั่งรถไปกับเขาเพื่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเขาอยากให้โรดาเห็นมันเมื่อมาถึงแล้วมันก็เป็นโรงละครเวทีแห่งหนึ่งจอห์นก็ได้เล่นดนตรีให้เธอฟังในห้องนั้นมีเพียงแค่พวกเขาแค่2คนโรดาเนี่ยก็ฟังจนน้ำตาซึมออกมา เพราะเสียงนั่นมันช่างบาดใจซะเหลือเกิน เสียงของมันเหมือนกับคลื่นที่อยู่นอกอวกาศ ซึ่งโรด้าก็ชอบมันอยู่แล้วนั่นเองครับ หลังจากนั้นก็ได้พากันกลับมาที่บ้านของจอห์นซึ่งตอนนี้ความรู้สึกของทั้งคู่มันก็เลยเถิดคำว่านายจ้างและลูกจ้างไปแล้วเหมือนกัน ในคืนวันนั้นทั้งคู่ก็ได้มอบพลังแห่งรักดีๆให้กันและกัน หนังก็กินเวลาในฉากนี้ไปนิดหน่อยพอได้เช็ดเหงื่อครับ เมื่อทำภารกิจเสร็จหมดแล้ว ทั้งคู่ก็ได้มานอนด้วยกันที่โซฟา จอห์นบอกว่า ในที่สุดผมก็ได้อยู่ในจุดที่พอใจที่สุดในชีวิต ลูกชายผมอายุ5 ขวบภรรยากำลังตั้งท้องลูกสาว แต่แล้วพวกเขาก็จากผมไป คนขับเป็นวัยรุ่นเมา ผมต้องอยู่ในอาการโคม่า ผมนอนอยู่ตลอดเวลา ผมรู้สึกโกรธมาก และกลัวสิ่งที่ผมจะทำกับเด็กคนนั้น ผมก็เลยเอาเอกสารเกี่ยวกับคดีไปให้น้องชายเป็นคนเก็บ คนขับยังไม่บรรลุนิติภาวะ ผมก็เลยไม่รู้ชื่อของเขา ยังตื่นอยู่หรือเปล่า ทางด้านของโรด้าเนี่ยเธอก็ฟังอยู่แหละ แต่ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะคนคนนั้นมันก็คือเธอไงล่ะ พูดไปตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วเหรอมั้งในเช้าวันต่อมาโรด้าก็ได้มาเยี่ยมคุณตาที่โรงพยาบาล ซึ่งในตอนนี้เขาทั้งไม่ได้ยินและก็มองไม่เห็นแล้ว คุณตาคนนี้เป็นเพียงคนเดียวที่เข้าใจหัวอกของโรด้าที่เธอนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาอยู่ เธอรู้สึกอุ่นใจมากที่ได้อยู่ใกล้กับคุณตา ที่เปรียบเสมือนกับพ่ออีกหนึ่งคนของเธอ ต่อจากนั้นโรด้าก็กลับมาที่บ้าน น้องชายก็บอกข่าวดีกับเธอว่า มีคนโทรมาหาน่ะพวกเขาโทรมาจากการประกวดแข่งขันเรื่องความ เบอร์โทรอยู่ในบ้านนะ ให้เธอเนี่ยโทรกลับไปหาได้เลย ซึ่งนั่นก็ทำเอาโรด้าเนี่ยถึงกับอึ้งไปอยู่สักพักก่อนที่เธอจะรีบติดต่อกลับไปในทันทีครับ พวกเขาบอกว่าเรียงความของโรด้ามันสะเทือนอารมณ์มาก คุณรู้ไหมตอนผมอายุ 15 อาจารย์บอกกับผมว่าฮาร์ดิงถ้าเธอไม่ติดคุก เธอก็คงได้เป็นมหาเศรษฐี ผมดีใจที่มันเป็นอย่างหลังนะ แต่ว่าถ้าสองอย่างมันใกล้กันมาก ใกล้มากกว่าที่คุณคิด คุณยังอยากท่องอวกาศอยู่หรือเปล่าล่ะ อยากไปค่ะงั้นคุณก็ได้ไปแล้วที่นั่งเป็นของคุณ เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปพร้อมรายละเอียดนะ ใช่ครับโรด้าทำมันสำเร็จแล้ว และกำลังจะได้ไปบนโลกที่ 2 ไม่รอช้าเธอจึงรีบมุ่งหน้าไปที่บ้านของจอห์นในทันทีครับ จอห์นเนี่ยก็กำลังบรรเลงเพลงอย่างมีความสุขอยู่เลย โรด้าบอกกับจอห์นว่า เธอชนะในการแข่งขันประกวดเขียนเรื่องความ และจะได้ไปบนโลกที่ 2 นะ จอห์นก็ร่วมดีใจไปกับเธอ คืนวันนั้นทั้งสองก็ได้ฉลองด้วยกัน กินอาหารร่วมกันอย่างมีความสุขทว่าอยู่ดีๆเนี่ยจอห์นก็ไม่อยากให้โรด้าไปซะอย่างนั้น เพราะระหว่างพวกเขาทั้งสองมันกำลังไปได้ด้วยดี แต่โรด้าเธอก็ไม่ได้คิดแบบนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอก ท้ายที่สุดเธอจึงสารภาพเรื่องทั้งหมดออกมา จนจอห์นก็รับไม่ได้อย่างหนักเขาจึงไล่ให้เธอเนี่ยออกจากบ้านไปซะ ขณะนั้นเองข่าวของเธอก็ออกทีวีไปทั่วโลก เธอคือนักอวกาศอายุ 21 ปี มีนามว่าโรดา ซึ่งกล่าวกันว่าเธอเป็นนักโทษ ประวัติเธอไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ เนื่องจากอาชญากรรมดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่เธอยังเป็นผู้เยาว์ และยังมีรายงานอีกว่า มีการเสนอเงินจำนวน 3 ล้านเหรียญสำหรับค่าตั๋วเดินทางไปยังโลกใบที่ 2 พ่อแม่ของโรดาที่ดูข่าวอยู่ พวกเขาก็อึ้งกันไปหมด เพราะว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกอะไร นักข่าวก็มารอเธออยู่ที่หน้าบ้านเต็มไปซะหมดโรดาก็ยืนยันกับพ่อแม่ว่าเธอเนี่ยจะไปจริงๆนะแต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่อยากให้เธอไปเลยในคืนวันนั้นเธอก็ดูข่าวผ่านทางทีวีเกี่ยวกับทฤษฎีอะไรบางอย่างนักวิทยาศาสตร์บอกว่าบนโลกใบนั้นอาจจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปก็เป็นได้โรดาก็ยืนตกผลึกอยู่สักพักจากนั้นเธอก็รีบไปที่บ้านของจอห์นในทันทีครับและเมื่อมาถึงเนี่ยจอห์นก็ไม่ยอมให้เธอเข้าไปโรดาจึงปีนขึ้นไปที่ประตูหน้าต่างโรดาพยายามจะอธิบายอะไรบางอย่างให้กับเขาได้ฟังแต่ว่าจู่ๆเนี่ยจอห์นก็พุ่งเข้ามาจะจัดการกับเธอแต่ก็ทำไม่ลงซะนี่ไงจากนั้นเธอจึงเริ่มอธิบายว่าฉันได้ยินทฤษฎีหนึ่งจากโทรทัศน์บอกว่าทันทีที่เรามองเห็นโลกอีกโลกหนึ่งเป็นครั้งแรกมันเป็นช่วงเวลาที่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันต้องแตกแยกออกไปเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อ4 ปีที่แล้วเองครอบครัวของจอห์นอาจจะอยู่บนนั้นหรืออาจจะไม่อยู่ก็ได้อาจจะเป็นไปได้จากนั้นเธอก็มอบตั๋วสำหรับไปโลกใบที่2ให้กับจอห์นครับจนเมื่อเวลาผ่านไปชีวิตของโรดาก็กลับมามีความสุขอีกครั้งเหมือนกับเธอได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างออกไปแล้วข่าวในทีวีก็รายงานอีกว่าไม่กี่วันยานอวกาศก็จะมุ่งสู่โลกใบที่2แล้วและคนที่จะไปนั่นก็คือจอห์นเขาถูกฝึกอย่างหนักสำหรับการออกไปนอกอวกาศในครั้งนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขมากที่จะได้ไปเจอครอบครัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง4 เดือนต่อมาระหว่างที่โรด้ากำลังเดินกลับไปที่บ้านของเธอสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้เธอเนี่ยถึงกับชะงักวิญญาณแทบจะหลุดใช่ครับโรด้าจากโลกที่2ได้มายืนอยู่ตรงหน้าของเธอเป็นเรื่องที่โคตรจะพีคที่สุดในชีวิตและหนังก็ตัดจบลงไปทิ้งให้คนดูไปคิดกันต่อเองว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันต่อนะ